สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้Fear and Greed Index แปดสิบ จากวันนี้ แปดสิบเอ็ด ตื่นเช้ามาตั้งกระทู้ถามเพื่อนสมาชิก นอนพอหรือเปล่า ผลปรากฏ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นอนพอ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นอนน้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้นอน บางคนบอกดูบอลไม่ได้นอน ในไลน์ผมข้อความเพียบไม่ได้ตอบ ข้อความเพื่อนญาติพี่น้องถามเรื่องคริปโต ถามเรื่อง เอ็กซ์ อาร์ พี เข้าได้ยังออกได้ยัง เพื่อนที่บอกว่าจะไปบวชเบื่อแล้วทางโลกก็ถามเรื่องคริปโตนะครับส่วนตัววันนี้ผมหลังทำคลิปเสร็จเนี่ย ผมจะพักผ่อนสำรวจตัวเอง ดื่มน้ำพอหรือเปล่า นอนพอหรือเปล่า เพื่อนๆก็เช่นกันนะครับ ทีนี้ Thanksgiving Weekend ตอนนี้จบลงแล้วนะสัปดาห์ขอบคุณพระเจ้าในสหรัฐอเมริกา ซึ่งประธานแกรี่ จะว่าแกเป็นคนไม่ดีก็ไม่ได้ แกก็มีน้ำใจออกมาทวีตนะครับ แกบอกว่า wishing you and yours a happy Thanksgiving นะขอให้คุณและคนที่คุณรักเนี่ย มีความสุขในเทศกาลขอบคุณพระเจ้า แต่ผลปรากฏคอมเมนต์ที่ตอบกลับมานะท่านนี้มียอดไลค์มากที่สุด ตอบว่า I'm thankful that you're finally resigning, you piece of shit ตรงนี้ผมไม่กล้าแปล แต่เพื่อนๆ น่าจะแปลออกนะครับ มาพูดถึงสิ่งที่เรารอคอยวันนี้ รอคอยคุณแบรด การ์ลิงเฮาส์ ซี อี โอ ของบริษัท Ripple ไปออกรายการ sixty Minutes ผลปรากฏคุณแบรดไปถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว แต่ทาง sixty Minutes ยังไม่เอาเทปมาออกอากาศ มีคนเข้าไปทวีตถึงคุณแบรด การ์ลิงเฮาส์นะครับ บอกว่าคุณแบรด sixty Minute episode ที่คุณไปออกเนี่ย มันยังไม่ฉายนะ มันใช้เวลาเป็นอาทิตย์ในการตัดต่อ และยังไม่รู้ว่าฉายเมื่อไหร่ อาจจะไปฉายปลายปีก็ได้ คุณแบรดบอกว่า ขอบคุณที่ออกมาชี้แจงนะครับ ถ้าผมรู้ว่าจะออกอากาศวันไหน เดี๋ยวผมจะมาแจ้งชุมชนอีกทีนะ ซึ่งทุกคนชิวๆ ออกเมื่อไหร่ก็ได้ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นอันดับ สาม ของโลกบน CoinMarketCap แซง ยู เอส ดี ที แซง บี เอ็น บี ไปแล้ว แซง Solana แล้ว Brad Garlinghouse จะไปออก
Damning words.
sixty Minutes จะไป
So I, I think at some point the S E C
ออก เจาะใจตีสิบ เมื่อไหร่
has to step back and realize
อันนี้เชิญ ชิวๆสบายๆ
that their approach.
ต่อไปมาพูดถึงช่วงคนดังนั่งเดา คุณโรเบิร์ต Kiyosaki นะหลายคนน่าจะโดนไปอย่างน้อยเล่มสองเล่ม เรียนจบทำงานไปร้านหนังสือเจอหนังสือ Rich Dad Poor Dad สงสัยว่าทำยังไงถึงรวย ซื้อมาอ่าน แต่ล่าสุดคุณโรเบิร์ต Kiyosaki ออกมาพูดอย่างนี้นะ แกบอกว่า Bitcoin ไปต่อไม่ได้ ไปไม่ถึงแสนดอลลาร์ มัน stall นะมันมันค้างอยู่ มันไปไม่แตะแสน และอาจจะหมายความว่า Bitcoin มีโอกาสร่วงไปแตะ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้ามันเกิดขึ้น ผมจะไม่ขายนะ ผมจะซื้อเพิ่ม เพราะผมคาดว่าปี สองพันยี่สิบห้า Bitcoin จะไปแตะ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ สองแสนห้าหมื่น ก็ประมาณ แปด ล้านบาท จุดยืนตอนนี้ไม่สำคัญว่าราคาของ Bitcoin ราคาเท่าไหร่ สำคัญที่สุดคือคุณมี Bitcoin เท่าไหร่แล้ว และส่วนตัวผมอยากจะมีมากกว่านี้ Take care Robert Kiyosaki นะครับ ก็ถ้าให้ออกความเห็นส่วนตัวจริงๆเนี่ยเพื่อน ผมคิดว่าคุณ Robert Kiyosaki ใช้ความเป็น Robert Kiyosaki เข้ามาปั่นตลาดไม่มากก็น้อยนะ ถ้า Robert Kiyosaki ไม่เคยพูดเรื่อง Bitcoin เลย อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ผมอาจจะเชื่ออยู่ดีแกบอก Bitcoin ไปแตะ หกหมื่น ผมอาจจะเชื่อ แต่นี่ตอน Bitcoin ห้าหมื่น แกบอกอาจจะไปแตะ สองหมื่น ตอน Bitcoin เจ็ดหมื่น แกบอกจะร่วงไป ห้าหมื่น ตอน Bitcoin เก้าหมื่น วันนี้แกบอกอาจจะไปแตะ หกหมื่น ตรงนี้เดาทางไม่ออก เพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปจะมาตอบคำถามยอดฮิต คำถามที่ว่าพี่บอล เอ็กซ์ อาร์ พี ยังเข้าได้หรือเปล่า ทั้งในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ใน ไลน์ผม ทุกช่องทางที่คนถามเข้ามา คำตอบสั้นๆเนี่ย เรียนตรงๆผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าให้ผมตอบส่งเดทเนี่ย ผมว่าเข้าได้นะ เข้าได้เข้าทัน เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นเหรียญที่ทุกสื่อข่าวพูดถึง เป็นเหรียญที่มี use case ทั้งสถาบันการเงินทั้งรายย่อย เป็นเหรียญที่มียูทูบเบอร์อย่างผมออกมาพูดออกมากล่าว แทบจะสัปดาห์ละครั้ง และเป็นเหรียญที่ชุมชนคริปโต ชุมชน เอ็กซ์ อาร์ พี Army ค่อนข้างเหนียวแน่น มีคนทำ เอ่อ technical indicator บอก เอ็กซ์ อาร์ พี จะไป หกสิบเก้า ดอลลาร์ ไป หนึ่งร้อย ดอลลาร์บ้าง บางคนบอกไป หมื่น ดอลลาร์ นะครับ เพราะนั้นกระแสมันมี และกระแสมันยังไม่เบา ซื้อได้ถ้าตอบแบบส่งเดชนะ แต่คำถามสำคัญที่เราต้องถามตัวเองคือ สมมุติในกรณีที่คนเก่าที่เขาซื้อ เอ็กซ์ อาร์ พี มาตั้งแต่ราคา ห้า บาท สิบ บาท แล้วตอนนี้พอร์ตมันพองโตเนี่ย เขาต้องการทำกำไร เกิดเขาเท เกิดแก๊งตีสามเท เกิดตลาดถูก liquidate เพราะตอนนี้ราคาของ เอ็กซ์ อาร์ พี H bar แล้วก็อะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันขับเคลื่อนด้วย leverage ขับเคลื่อนด้วยตลาดฟิวเจอร์ มันเป็นราคาที่ไม่จริง มันเป็นราคาเงินกู้มาซื้อ เหมือนปูอัดกับปูจริง ตอนนี้มันเป็นราคาปูอัดนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดมันมีการกระหน่ำ summer sale ตอนตีสองตีสามเนี่ย ถามว่าเรารับได้ไหม เงินล้านเราอาจจะเหลือห้าแสนเงินแสนเราอาจจะเหลือห้าหมื่นเนี่ย เราทำใจได้ไหม เราพร้อมที่จะรอเหมือนคนที่เคยรอไหม รอปีหนึ่งรอสองปีเนี่ย เราพร้อมไหม แต่ถ้าไม่พร้อม basic เลย ดี ซี เอ นะ มีหมื่นหนึ่งก็ซอยทีละพันอ่ะมันร่วงทีก็ใส่ไปพันร่วงทีก็ใส่ไปพัน เดือนหน้าหกเดือนข้างหน้าปีหน้าเราอาจจะได้ผลผลิตที่งาม งามกว่าฝากธนาคารงามกว่าซื้อสลากนู่นนั่นนี่นะครับ เพราะนั้นมัน back to basic เราต้องถามตัวเองว่า เรารอได้ไหม นะตลาดระยะสั้น time frame ระยะสั้นเนี่ยมันไม่มีใครเดาถูก เว้นแต่ว่าคุณเป็นคนที่เก่งเทคนิคจ๋าเป็นตามสถิติ สามเปอร์เซ็นต์ ของโลก ที่ทำรายได้ ห้า ปีเกินขึ้นไปเนี่ย ในการเทรดระยะสั้นเนี่ยมันน้อยมากนะแต่ถ้าคุณเป็นคนกลุ่มนั้นเนี่ยโอเคอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคุณเป็นคนทั่วไปตื่นเช้ามาไปทำงานไม่มีเวลามานั่งเฝ้าจอเนี่ย ทยอยซื้อทยอย ดี ซี เอ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม